เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
มาแล้วครับ ราคาหายจากป้ายแดงไปเลยนะครับ สี่แสน บาทนะครับ ราคาป้ายแดงนะครับอยู่บนฟ้าเลยนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาวันนี้นะครับที่เราขายนะครับพิเศษเลยนะครับผม ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับกับเจ้า Nissan Kicks นะครับผมได้รุ่นนะครับ VL เลยนะครับ เป็นรุ่นรองท็อปจาก u t e c h เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าฟังก์ชันเต็มๆนะครับ สวยมากๆนะครับผมใครที่ชอบสายประหยัดนะครับ อยากได้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของค่ายนิสสันนะครับ เป็นระบบ e-power เนี่ย ผมมีคันนี้มานำเสนอนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเนื้อตัวเขาว่าสวยยังไงเลย ไฟหน้านะครับเป็นระบบ แอล อี ดี Full Time เลยนะครับผมมีระบบ High Beam Assist ด้วยนะครับ เป็นสูงต่ำอัตโนมัติเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าการตกแต่งดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยจริงๆนะครับ กระจังหน้านะครับ สไตล์เท่มากๆเลย สไตล์คล้ายๆ Diamond Grille นะครับผม แล้วก็โลโก้นิสสันเนี่ยเราได้เป็นโลโก้ All New Design เรียบร้อยแล้วนะฮะ บอกเลยว่าเท่จริงๆนะครับ ผมไม่ตกยุคเลย ยางนะครับ เราได้ยางของ Maxxis เลยนะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ใหม่มากๆนะครับ ตัวยางตัวแม็กเงาแวบเลยนะครับ ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ดิสเบรกหน้าหลังด้วยนะครับ บอกเลยว่าเบรกอยู่แน่นอนครับ คันนี้นะครับบอกเลยว่าดูเท่มากๆครับ เพราะว่าเส้นเว้าเส้นสายของเขาเนี่ยเดินแต่ด้านหน้านะครับ ลากยาวมาที่ตัวบอดี้ด้านข้างนะครับผม ดูมีมิติมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไหลยาวมาถึงด้านท้ายรถเลยนะครับผม แล้วก็พอไหลยาวมาเจอด้านท้ายเนี่ยจะเจอกับไฟ แอล อี ดี สีแดงสวยงามนะครับ สดใสมากๆเลยนะฮะ เป็นการออกแบบดีไซน์ boomerang signature ของค่ายนิสสันเลยนะครับ บอกเลยว่าดูโดดเด่นบนท้องถนนแน่นอนเลยนะฮะ ด้านท้ายของตัว Kicks นะครับ มีระบุ e-power ที่ด้านขวาด้วยนะครับ บอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของค่ายนะครับ ประหยัดแน่นอนนะครับ ใครสายประหยัดเนี่ยจัดได้เลยครับ มาครับผมพามาดูว่าด้านท้ายนะครับ เปิดมานะบอกเลยว่าใหม่ๆเลยนะครับ ไม่เคยจับต้องอะไรเลยนะครับผมทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างติดรถมาอยู่ครบนะฮะ บอกเลยว่าสวยงามจริงๆครับ แห้งๆเลย มานั่งที่ driver seat นะครับ บอกเลยว่า first impression เนี่ยผมเห็นตัว ambient light ก่อนเลยนะครับ ที่เท้านะครับผมสองฝั่งคู่หน้าเลยนะครับ บอกเลยว่าเท่มากนะครับ แล้วสามารถกดปุ่ม ambient light ด้านขวามือตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ มีสีม่วง สีแดงนะครับผม สีเขียวนะฮะ สีฟ้าอ่อนนะครับผม สีขาวนวลก็เท่ดีนะฮะ แล้วก็สีส้มนะครับ แล้วก็กลับมาที่สีน้ำเงินเข้มเหมือนเดิมนะครับ บอกเลยว่าเปลี่ยนได้หลากหลายสีมากนะครับ คุณอยากได้mood แบบไหนในห้องโดยสารเนี่ย จัดได้เลยนะครับ คุณชอบแบบว่าสีฟ้าเบาๆหน่อย หรือว่าสีแดง aggressive หน่อยก็จัดได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นสไตล์ D shape นะครับ จะถนัดมือนะกระชับมือมากๆเลยนะครับ ผมชอบ D shape มากๆ แล้วก็เป็นระบบ multi function ด้วยนะครับ ผมมี cruise control ด้วยนะฮะ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมจับระยะคันหน้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายควบคุมเสียงอะไรได้เลยนะครับ ผมตัวจอนะครับ ได้ระบบเป็น Nissan Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเป็นระบบใหม่ล่าสุดของค่ายนะครับ ตัวจอนะครับใช้งานได้ไม่มีการกระตุกเลยนะครับ ผมลื่นไหลสบายๆเลยนะฮะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับผมแล้วก็เกียร์นะครับ บอกเลยว่าดีไซน์มุ้งมิ้งน่ารักมากนะครับ เวลาเข้าเกียร์ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ดันอย่างนี้นะครับ อันนี้เข้า R อันนี้เข้า D นะครับ ถ้าจะเข้า P parking ก็กดปุ่มลงไปแค่นี้เองนะฮะ มีไฟส่องสว่างบอกเลยนะครับ ว่าอยู่เกียร์อะไรนะครับ แล้วก็เวลาเข้า R นะครับ เราจะได้ตัวกล้องที่ตัวหน้าจอด้วยนะครับ บอกเลยว่าชัดเจนมากๆนะครับ มี Bird's Eye View มุมมองจากด้านบนนะครับ จอดในห้างเนี่ย บอกเลยว่า useful มีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็ได้กล้องหลังมาด้วยนะครับ ชัดเจนนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวชนกันแน่นอนนะฮะ แล้วได้ระบบ push start นะครับ start stop ด้วยนะครับ มี accent สีน้ำเงินเข้มนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผม แล้วก็ได้ drive mode นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะครับ มี eco มี sport นะครับ แล้วก็มีโหมดปัจจุบันทั่วไป normal นะครับ ใช้งานร่วมกับโหมด อี วี ได้ด้วยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ เพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน โลนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่ารถเนี่ยกริปจัดเลยครับ ใครอยากได้นะครับต้องการความประหยัดจัดได้เลยครับ ตัวน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนมาล่าสุดที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อย กิโลนะครับ ตอนนี้นะครับเลขไมล์แค่ สี่หมื่นห้าพัน โลนะครับ บอกเลยว่าใช้ได้ยาวๆนะครับ ผมใช้ได้ถึงอีกประมาณ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย โลเลยนะครับ บอกเลยว่าใช้ได้อีกไปยาวๆเลยครับ ตัวเบาะนะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพเนี่ยใหม่มากๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ เส้นด้ายนะครับ เดินตรงเดินเลียดดีนะครับ ผมไม่มีการรุ่ยการขาดเลยนะฮะ เป็นเส้น stitching ด้ายสีขาวนะครับ ตัดกับเบาะสีดำนะครับ บอกเลยว่าคลาสสิกมินิมอลมากๆนะครับ ดีไซน์ก็เท่ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย interior ภายในสภาพโดยรวมนะครับ ให้ A บวกเลยครับ สภาพเบาะห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ บอกเลยว่าสภาพกริบมากๆนะครับผมแทบจะไม่ได้นั่งเลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพใหม่จัดๆเลยนะครับผมและรอด้านหลังนะครับ เราได้พอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับสองพอร์ตเลยนะครับ ชาร์จด้านหลังได้นะครับ ผู้โดยสารที่นั่งข้างหลังนะไม่ต้องกลัวว่าจะแบตหมดกันเลยนะครับ เพราะว่ามีตัวนี้ support ไปด้วยนะฮะชาร์จเร็วด้วยนะครับผม มาครับผมพามาดูหัวน็อตนะครับผมด้านซ้ายนะครับ ไม่เคยโดนประแจไขมาเลยนะครับ บอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาให้ดูครับซุ้มหัวโช้คด้านหน้าซ้ายนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ผมเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนเลยนะฮะ แล้วก็ให้ดูสภาพห้องเครื่องนะครับ โดยรวมเนี่ยบอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนะครับ ผมคานหน้านะครับ ให้ดู รูเม็ดอาร์คนิดนึงนะครับ บอกเลยว่ากลมนะครับแบนเรียบนะครับ ไม่มีการชนหน้ามาแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ใหม่ๆเลยนะครับ คิว ซี อยู่ครบนะครับ ได้เครื่อง Nissan e-Power นะครับผมเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของค่ายเลยนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆนะครับ ประหยัดมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ซุ้มหัวโช้คด้านหน้าขวานะครับเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมเอาให้ดูกันแบบ real ๆเต็มๆนะครับ เปิดโปร่งทุกอย่างนะครับผมหัวน็อตนะครับด้านหน้าขวานะครับ ไม่เคยโดนประแจไขมาเหมือนกันนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับอยู่ครบถ้วนเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเดิมๆทั้งคันครับตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะครับมาครับสรุปกันนะครับกับเจ้า Kicks นะครับผมได้ปี ยี่สิบ เลยนะครับผมคันนี้เนี่ยใหม่มากๆนะครับได้รุ่น วี แอล ด้วยนะครับผมคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าซื้อได้เลยนะครับสภาพกริบมากๆนะครับแล้วก็ผ่อนต่อเดือนแค่เดือนละ แปดพัน บาทนะครับผม ซื้อเงินสดนะครับไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมใครเครดิตดีเนี่ยฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมจัดได้เต็มนะฮะแล้วก็ซื้อรถกับเรานะครับดียังไงนะครับผมเราออกใบรับประกันสีชมพูแบบนี้ให้เลยนะครับผมการันตีรับรถทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับผมหากเจออะไรก็ตามที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นี้นะครับเราซื้อราคาเต็มทุกคันเลยนะครับผมเพราะว่ารถทุกคันนะครับการันตีโดยคุณพ่อผมนะครับคุณชวลิตวณิชธนานันท์นะครับกับปีมือหนึ่งรถยนต์มือสองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับหายห่วงได้เลยครับ